การนำเสนอผลงานที่เป็นเลิศ Best Practice จัดทำโดยนางสาวสิรินทิพย์ สุขประเสริฐ ตำแหน่งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนสิริรัตนาธร เสนอผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา สู่องค์กรแห่งนวัตกรรม บี เค เค ทู Educational Innovation สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต สอง ประเภทครูผู้สอน การจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาทักษะการเรียนภาษาอังกฤษ เรื่อง Type of Sentence โดยการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการใช้ประเภทของประโยคภาษาอังกฤษ ผ่านการเรียนรู้แบบร่วมมือ Collaborative Sentence Writing ด้วยกิจกรรม Shopping Sentence ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ข้อ หนึ่ง นักเรียนไม่เข้าใจโครงสร้างประโยค sentence structure นักเรียนอาจไม่เข้าใจว่าประโยคต้องประกอบไปด้วย ประธาน กริยา กรรม ส่วนขยาย และคำเชื่อมต่างๆ ทำให้ไม่สามารถสร้างประโยคที่ถูกต้องได้ ข้อที่ สอง นักเรียนมีความกลัวว่า ถ้าตอบผิดหรือเขียนผิดจะถูกตำหนิจากครูและเพื่อน ข้อที่ สาม นักเรียนขาดการฝึกฝนและไม่มั่นใจในการเขียน นักเรียนอาจจะไม่ได้เขียนประโยคมากพอ กลัวว่าเขียนผิดก็เลยไม่กล้าลอง ข้อที่ สี่ นักเรียนมีคลังคำศัพท์และไวยากรณ์จำกัด ถ้านักเรียนไม่รู้จักคำศัพท์หรือไวยากรณ์พื้นฐาน อาจทำให้ไม่สามารถสร้างประโยคที่สมบูรณ์ได้ และข้อสุดท้าย นักเรียนขาดการฝึกฝนด้านทักษะกระบวนการคิด และการแก้ปัญหาด้วยตนเอง จากสภาพปัญหาและความต้องการข้างต้น ทำให้ข้าพเจ้าได้เกิดแนวคิดที่จะจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาทักษะการเรียนภาษาอังกฤษ โดยการใช้การเรียนรู้แบบร่วมมือ Collaborative Sentence Writing ด้วยกิจกรรม Shopping Sentence ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก และใช้แนวการสอนการจัดการเชิงรุก Active Learning ห้า ขั้น โดยผ่านกิจกรรมการฝึกทักษะ ด้วยการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้นักเรียนเกิดความสนใจ และเห็นความสำคัญของการใช้การทักษะการคิดวิเคราะห์ ฝึกให้นักเรียนคิดเป็น แก้ปัญหาและเชื่อมโยงความรู้ได้ดี เสริมทักษะการทำงานเป็นทีมด้วยกิจกรรมส่งเสริมสร้างปฏิสัมพันธ์ ผ่านการทำงานกลุ่มและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพิ่มความเข้าใจในเนื้อหา ผ่านการลงมือทำ ทำให้จดจำได้นานขึ้น ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ใช้จินตนาการและความคิดนอกกรอบ ทำให้ นักเรียนมีทำให้การเรียนมีความหมาย เชื่อมโยงกับชีวิตจริง และกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อการเรียนรู้ ผู้เรียนมีบทบาทในการกำหนดแนวทางการเรียนของตนเอง ลดความเครียดจากการเรียนแบบท่องจำ ใช้วิธีเรียนรู้ที่สนุกและมีประสิทธิภาพ พัฒนาทักษะการสื่อสาร ฝึกแสดงความคิดเห็นและการนำเสนอข้อมูล รองรับการปฏิรูปหลักสูตรในอนาคต สอดคล้องกับแนวทางการศึกษาสมัยใหม่ที่มุ่งเน้นทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จากการใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ Collaborative Sentence Writing โดยกิจกรรม Shopping Sentence ทำให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มีพัฒนาการ ทักษะการเรียนภาษาอังกฤษเรื่อง Type of Sentence รายวิชาภาษาอังกฤษหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนร้อยละเจ็ดสิบของนักเรียนทั้งหมด ในการจัดทำผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาสู่องค์กรนวัตกรรมในครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการ ดรสายันต่ายหลี ผู้อำนวยการโรงเรียนสิริรัตนาธร และผู้บริหารทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนในการจัดทำผลงานในครั้งนี้ และได้ให้ความช่วยเหลือและคำแนะนำจนทำผลงานได้ออกมาอย่างมีประสิทธิภาพ ขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ